Yeah, let's move it, people. Oh, this is my jam. Oh, you hear that? You feel that? Oh, yeah! Ah! Speed boost. Raising the volume.
นี่นะครับโอ้โหแม่ง
Oh, you hear that?
ดูดู ดูความเร็วในการเล่นของ
Oh, yeah!
ลูโอนะอือหือ
You feel that?
ดูนะโอ้โหผมผมหาทางออกไม่เจอเลยครับ
Raising the volume.
มาดูกันหวานผมมีอยู่จุด เดียวนะบอกเลยว่ามีอยู่จุดเดียวเอาเฮียแตกแต่ก็ไม่เป็นไรบ้าม
Oh, turn it up. Oh, you hear that? Pump up the volume.
โอ้ยตก
Check this out.
จนได้ครับ เอ่อตกแล้ว ผมปรับไว้สามตัวนะไม่เป็นเลย
ตอนนี้ เรนฮาร์ดสุดโหดกำลังเล่นอะไรฮะ
Move to the beat. I hope nobody saw that. Raising the volume.
มาดูกันครับผมไงดับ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 อ๋อเลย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 เอาใหม่
<laughs>
ไปแล้วโอ้ลืมโดดแต่ไม่เป็นไร
Up.
เอาก็รอดได้
You feel that?
เดี๋ยวทำอะไรให้ดูครับ
Oh, you hear that? Oh, turn it up.
ทำไมโดดไม่ติดวะ
Oh, let's break it down.